สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องศุภกร สุชัยยา YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำชื่อผมนะครับ ผมชื่อศุภกร สุชัยยานะครับ ตอนนี้อายุ 9 ขวบนะครับ เดี๋ยววันที่ 24 เดือนนี้นะครับ ก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ ผมก็จะอายุ 10 ขวบนะครับ และวันนี้ผมก็ลงวิดีโอเป็นวิดีโอแรกนะครับ ใครอยากติดตามช่องผมนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ใน YouTube นะครับ ตอนที่ผมดูกันนะครับ เดี๋ยวถ้าไหนใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแรงทำให้ช่องผมนะครับ มีวิดีโอที่ดีนะครับ วันนี้ผมก็มีวิดีโอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็ทำวิดีโออะไรให้หมดนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย